สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผมพบกับผม Bank preeyapong เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูยอดขายใน Merch by Amazon ของเดือนที่แล้วกันนะครับผมมีหลายๆคนถามเข้ามาว่าเป็นยังไงบ้างยอดขายในช่วงนี้เนาะ ก็บอกไว้ก่อนเลยคือว่าก็ยอดไม่ดีเท่าเมื่อปีที่แล้วนะแต่ว่า รายได้ที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยส่วนมากจะมาจากงานที่ผมลงไว้เมื่อประมาณ 2 3 4 ปีที่แล้ว คือค่อนข้างที่จะ passive เลยทีเดียวถึงขนาดไม่ได้ลงงาน แต่ข่าวดีคือว่า Account ใหม่ที่ผมเพิ่งเปิดได้ประมาณ2เดือนกว่าๆเดือนที่แล้วก็ทำเงินได้พอสมควร ถือว่าโอเคเลยสำหรับ Account ใหม่ เดี๋ยวในอนาคตจะพามาอัปเดต Account ใหม่ด้วยเหมือนกันนะผม แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดู Account เก่ากันก่อนแล้วมาดูว่าอะไรขายดีนะครับแล้วก็เสื้อสีไหนขายดี ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเคครับผม อันนี้ก็คือในหน้า Analytics ของเดือนที่แล้วนะครับผม เดือน October โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือกราฟโดยรวมนะครับผม ขายได้ประมาณวันละ100กว่าเหรียญ บางวัน200กว่า ประมาณนี้นะครับผม ถ้าลองไล่ดูเนาะ มีบางวันร่วงลงมาไม่ถึง100ก็มีเนาะ แต่ว่าจะอยู่โดยประมาณ100กว่า ขายได้ทั้งหมด 1,213 ตัวนะครับผม อันนี้เป็น Account หลักของผมนะครับผม ในอเมริกาขายได้ 1,100 ตัวเนาะ ที่อื่นก็กระปิดกระปอย 4 ตัว 5 ตัว 1 ตัวก็มี โอเค ยอดขายของเราก็ประมาณ 22,000 เหรียญ หรือประมาณ 600,000 700,000 กว่าบาท Royalty เราอยู่ที่ประมาณ 4,000 เหรียญ ค่า ad ผมยิงไปประมาณ500 เหรียญ เหลือกำไรประมาณ 3,000 กว่าเหรียญสำหรับ Account นี้นะ เรามาดูกันนะครับผมว่าคือยอดขายทั้งหมดเนาะประมาณ 99% คือมาจากอเมริกาหมด สิ่งที่สำคัญก็จะพามาดูว่าสินค้าที่ขายดีเนาะก็จะเป็น Standard T-shirt ก็ 86% Pop Socket เราขายได้ 4% Hoodie 4% V-neck 3% อันอื่นก็ประมาณ 1% อะไรประมาณนี้นะครับผม ผมแนะนำนะครับผมเวลาลงงานเนาะสำหรับคนที่ tier สูงๆพยายามลงเสื้อแล้วก็ลงพวก hoodie พวกsweatshirt อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ long sleeve shirt เพราะว่ากำไรมันค่อนข้างที่จะสูงอย่าตั้งราคาต่ำสมมุติถ้าเราขายเสื้ออยู่ที่ 16.99 17.99 19.99 ใช่ไหม hoodie เราควรจะตั้งไปเลย 39.99 อะไรประมาณนี้เนาะ Pop Socket ก็ผมแนะนำตั้ง 14.99 นะครับผม ต่อมามาดูครับผมสีที่เพศที่ขายดีก่อนแล้วกันนะผู้ชายประมาณ 47% ผู้หญิง 38 ยูนิเซ็ก 6% ส่วนเด็กประมาณ 5% คือส่วนมากเลยก็จะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะครับผม ส่วนสี มามืดมาแรงเหมือนเดิมครับคือสีดำนะครับผมสัก 57% สีนี้ Dark Heather เนี่ย 8% Navy 8% Royal Blue 6% สีม่วง2 4สีขาว 2% เห็นไหมครับ อย่าลืมนะเวลาเลือกเสื้อพยายามลงพวกเสื้อ โทนนี้เข้าไว้เห็นไหมโทนที่ผมขายดีเนี่ยจดไว้เลยครับผม black นี่ต้องลงแน่นอน dark heather navy royal แล้วก็ purple 4 5 สีเนี่ยที่ควรจะลงนะครับผม แล้วพยายามเน้นให้มันดูดีที่สุดกับสีดำผมแนะนำมาเลย โอเค เดี๋ยวมาดูยอดกันเห็นไหมครับผมก็จะมีบางตัวที่ขายดีเนาะได้100กว่าตัวกำไรเฉพาะตัวนั้นตัวเดียวก็400กว่าเหรียญ300กว่าเหรียญ300กว่าเหรียญ ประมาณนี้คือจะบอกว่า งานที่ผมขายได้นะ ไอตัวบนๆเนี่ยคือ งานที่ลงไปประมาณ3ปีที่แล้ว เนี่ยพวกเนี้ย น่าจะประมาณ 80-90% เลยงานประมาณ3ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วเผลอๆเกิน 90% คือผม Account เนี้ยต้องบอกไว้ก่อนผมแทบไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่ละนานๆผมจะลงงานที เพราะว่า ผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันเท่าไหร่เพราะมันสร้าง passive income ได้ในระดับหนึ่งตอนนี้กำลังปั้นอีก account หนึ่งก็เป็น account นี้เนาะ account นี้ก็อายุประมาณ 2 เดือน เมื่อเดือนที่แล้วเนาะเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจะพามาดูยอดขายของ account นี้บ้าง แต่เดี๋ยวให้ดูเมื่อเดือนที่แล้ว account นี้ทำไป 500 กว่าเหรียญเห็นบอกไม่รู้มีสายอยู่ประมาณ550 เหรียญนะครับผม account นี้ยิง ad ร่วมกับ account หลักผมนะครับผมใช้ค่า ad ไปประมาณ 500 เหรียญอันนี้ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าไอ้500 กว่าเหรียญนะครับก็คือกำไร net net ของ account นี้ เดือนนี้ทำได้สวยเหมือนกันอันนี้เดือนเข้าเดือนที่ 3 เดือนที่แล้วเป็นเดือนที่ 2 ของ account นี้ อันนี้เป็นเดือนที่ 3 เดือนที่ 3 ตอนนี้ทำไป 700 กว่าเหรียญแล้ว มีโอกาสถึง 800 เหรียญ คิดว่าน่าจะมีโอกาสถึง 800 เหรียญ แล้วเดือนต่อๆไปคือจะต้องปั้นให้ถึง1,000เหรียญ ฝากไว้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มธุรกิจ Merch by Amazon ยังไม่สายแน่นอนครับผมแล้วก็ที่ผมโชว์ให้ดูคือ result ของผมเองเนาะ ผมไม่ใช่คนที่มาทำธุรกิจตรงนี้มาขายคอร์สหรือว่ามาให้ความรู้โดยที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จมาก่อนเนาะ จะเรียกว่าประสบความสำเร็จก็ได้ในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าจริงๆก็มีคนที่เก่งกว่าผมอีกเยอะที่ทำยอดได้มากกว่าผมอีกเยอะ แต่ที่สำคัญอยากจะฝากไว้ ก็มั่นใจได้เลยว่าทุกอย่างที่ผมโชว์ให้ดูคือมาจาก account ของผมจริงๆ แล้วก็การทำงานทุกอย่างที่ผมสอน ไม่ว่าจะเป็นในคอร์สหรือว่าในโซเชียลมีเดียคือการทำงานที่มาจาก ผมเองจริงๆเนาะไม่ได้เอา result ของคนอื่นมาโชว์หรือว่าเอาการทำงานของคนอื่นมาใช้ เดี๋ยวยังไงผมจะทำวิดีโอ ในส่วนของการอัปเดตรายได้เข้ามาให้บ่อยๆเนี่ยเพื่อจะให้มาเป็นกำลังใจกับคนหลายๆคนเนาะก็อยากจะบอกไว้คือรายได้เฉลี่ยของผมจาก account นี้นะตกประมาณ 4,000 ถึง 6,000 เหรียญต่อเดือนUS ดอลลาร์นะต่อเดือนนะคือแทบไม่ค่อยได้แตะแล้วบอกตรงๆเลย account นี้แทบไม่ได้แตะเป็นเหมือน passive income จริงๆเลยคือถ้าไม่มี account นี้นี่ผมก็แย่ <laughs> แย่เลยเพราะว่ามันก็เป็น account เป็นที่หลักที่ผมได้รายได้มารายได้ที่มาจากตรงนี้มากกว่าที่อื่นๆอีกด้วยซ้ำโดยที่ผมแทบไม่ได้ลงมือทำแต่ว่าทำไปเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เพิ่งเริ่มจะเริ่มไม่ทันนะเพราะว่าอย่างที่ผมให้ดู account ใหม่ที่ผมเพิ่งเริ่มได้ประมาณ2เดือนกว่าๆก็มียอดขายประมาณ500กว่าเหรียญละผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนทำได้ก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวยังไงไปเจออีกทีในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ